You've gotta know that nothing lasts forever.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับช่อง 2P Channel นะคะวันนี้ก็จะมากิน
โทพี Channel นะครับ
popcorn major นะคะ
ราคา 220 บาทครับ
ถังมันจะใหญ่โตมากเลยนะคะ
มาก
ก็คุณแม่คุณป๊าป๊าก็สั่งป๊อปคอร์นมาให้พวกเรากินนะคะ
มาก
มันก็จะมีประมาณรสหวานรสเค็ม ลองไปชิมกันเลยค่ะ เรามาลองชิมกันเลยนะคะ เราลองมาชิมรสเค็มก่อนนะคะ มันก็จะประมาณเป็นสี
อันนี้ เป็นสีขาวๆนะครับ
ขาวเรียบเลยนะคะ เราลองมาชิมรสหวานกันเลยนะคะ รสหวานมันก็จะ เป็นประมาณนี้นะคะมันก็จะ
เป็นสีน้ำตาลนะครับ
ใช่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากครับ
Wow.
แล้วเรากินรสเค็มอีกรอบนึงนะครับ
เพลงกินอันนี้เค็มอยู่ค่ะ แต่อันแรกมันจะติดหวานๆอยู่นะคะ
เราไปลองกินรสหวานอีก คือถังใหญ่มากเลยนะครับ มีเยอะมากครับ
เต็มถังเลยค่ะ
เยอะมาก
ถ้าเป็นเพลงจะชอบรสหวานมากกว่ารสเค็มนะคะ เพราะมันหวานมากเลยค่ะ คนลองไปสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะถังก็ใหญ่มากเลยนะคะ
กินวันนึงไม่หมดเลย
กินวันหนึ่งไม่หมดเลยนะคะ
ต้องกิน 2-3 วันครับถึงจะหมด
รสชาติมันอร่อยมากเลยนะคะ ทุกคนอย่าลืมไปซื้อลองมากินกันได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ที่ยังไม่ได้เข้ามาเลย
นี่ยังไม่เข้ามาเลยครับ
แล้วก็ทุกคนอย่าลืมกด
กดไลค์
ไลค์กดแชร์กด
แชร์
Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ช่อง
โอ้พี่อาร์โนนะครับ
โทพี Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย